ใครมีมะละกอเอามาแลกบักเซอรี่เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมีปลาร้าเอามาแลกบักเซอรี่เด้อค่ะเด้อ กินบ่ค่ะหน่วยบักใหญ่พุ่นนะปลูกเรื่อยๆ ซิมบ่ค่ะ เชอรี่บ่แม่นคนยืนกินก็ได้จ้ะ อ้ำ แดดสดชื่นมากเลยทุกคนดู ฝนตกมา2 วันทุกคนบึ้ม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 โน่นต้นเชอรี่ค่ะเอ้ย ป้าดป้า mitnehmen auch hier.
Nein,
ว้าว
lass mal nicht so viel mitnehmen.
โอ้ so rot ป้าด voll แดงแล้วโอ้ยหันมาพระทันใดแดงเต็มต้นเลย โอ้โห สวัสดีในสวนหลังบ้านค่ะ คิดฮอดคุณหนิงบ่คะคิดฮอดที่หนิงบ่ เดี๋ยวจะพาไป ต้นเซอรี่ ปีนี้นะคะมันแดดแรงมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะคะแล้วก็แบบว่า มหัศจรรย์ เชอรี่สุกแล้วนี่บันได เดี๋ยวค่อยปีน เดี๋ยวพาไปดูความแดง ทุกคนดู เชอรี่สุกแดง บางลูกคือแดงเข้มแล้วนะคะทุกคน เก็บกินได้แล้วนะพุนะพุนะ อุ้ยมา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  พุนะซิซิมให้เบิ้งพุนะ มันโดนฝนมันแตกค่ะทุกคนเวลาโดนฝนมันจะแตกแบบนี้ ปีนี้ไม่ค่อยดกนะคะแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ถ้ามันไม่ดกนะถ้ามันดกมากๆลูกมันจะเล็กนะคะแต่ปกติแล้วมันจะผลใหญ่เดี๋ยวจะพาไปเบิงเบิง <laughs> พาไปเก็บข้างบน ดู ซิมนะ ดูมันแดงเข้มแล้วทุกคน โอ้ย หันมาละแดงแดงจนไม่ใช่แดงแบบสุกแดงเข้มจนเก็บกินได้แล้ว พันธุ์ของเขาคือคโนเปอร์คิชนะคะ โอ้ยดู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 เข้มดูโอ้ย มา ลงท้องแม่สะเถอะแต่น้อยๆคุณหนิงกับบ่มีดอกค่ะอยู่บ้าน มีแต่ต้นหมักตะคบ มีแต่ต้นหมักตะคบต้นหมักเบน <laughs> มาอยู่เยอรมันนี่ล่ะได้มีต้นบักเซอรี่ พูนะเบิ้ง ความสุกเข้มค่ะนี่คือสุกเต็มที่แล้วกินได้แล้ว ปีนี้ดีแล้วที่ไม่ดกค่ะ พวกเราสองคนนี้ก็กินจนจุกแล้ว แค่นี้ก็จุกแล้วนะคะเต็มเลยปกติมันจะเป็นพวงแบบย้อยๆย้อยลงไปเนาะ มันดกโพดกินบ่ไหวดูลูกใหญ่ๆพูนะลูกใหญ่มากดูทุกคน เดี๋ยวคุณเองขอเก็บกินก่อนนะคะ มันยั่วมากทุกคนจ้า เดินอยู่เนี่ย ข้างล่างเต็มเลย อร่อยหวาน โอ้ลูกแดง แดงหำเลย โอ้แซ่บ แซ่บหลายจ้า อร่อยมากเลย นี่คือ บันไดไปสู่ บักเซอรี่ของเราวะนะ ชืบ ลูกใหญ่ กินไหมจ๊ะ กินไหม ใครมีมะละกอเอามาแลกบักเซอรี่เด้อค่ะเด้อผู้ใดมีปลาร้าเอามาแลกบักเซอรี่เด้อค่ะเด้อ กินบ่ค่ะหน่วยบักไงผู้นะ นี่ อ้ำ ปีคนปอดพวงนี้ดู โอ้โอ้โอ้ งวยเบิบซะเนาะ โอ้บ่มีมึงจับ มือก็ถือกล้องโอ้ยกดไลค์ให้คุณเองเนี่ย คุณนะมือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งเด็ด <laughs> ยังง่วยบึ๊บนะคะ โอ้ยน่ากินมากทุกคนดู เข้มโอ้โอ้ยเฮียเฮียเฮีย เฮียเฮีย โอ้ยเฮียเฮียอีกแล้วโอ้ยหล่นหล่นโอ้ยพวงนี้ เอามาทั้งพวงเลยจ้ะ เอามาทั้งพวงเลย นี่ ยืนเก็บไปเลยจ้ะ ยืนเก็บไปเลยจ้ะโอ้ยลูกนี้มันแตกมันโดนฝนดู ดู แตกโอ้ยคุณนะ แดงน่ากินด่าโอ้ยทุกอยู่ข้างล่างก็เยอะแล้วค่ะ โอ้ย เดี๋ยว ปอดลูกนี้ลูกนี้โอ้ยดูลูกใหญ่ เข้ม มาดูลักษณะสีนะอันนี้แบบจะเข้มสุกนะคะแล้วก็ถ้ายังไม่ได้สุกมากเนี่ยมันจะเป็นสีแดงๆแบบนี้ นะนี่อันนี้เห็นไหมคะมันยังไม่เข้มมากเท่าไหร่อันนี้มันเข้มแล้วดิ โอ้เห็นไหมก็จะเม็ดมะขามเนี่ย เข้ม สีเข้มสีแดงเลือดหมู อ้ำ หิวหิวก็เดินมาในสวนเลยค่ะทุกคน อิ่มค่ะอิ่มแปร่ ผู้ใดอยากกิน เอาบะกอมาแลกคุณเองเด้อ โอ้ยอยากกินใต้ต้นแล้วทุกคนจ้ะ ทางนี้เดี๋ยวพาไปดูทางนี้ นี่ทางนี้ก็มีหนูมันจะติดเพื่อนบ้านย้อยลงไป นี่ เพื่อนบ้านก็ได้กินนำ ดู อยู่ตรงนี้มีไหมโอ้นี่ไงนี่ไงโอ้ย ดูลูกมันใหญ่ใหญ่ดูทุกคน ลูกใหญ่ๆฉ่ำๆพวกนะ สีเข้มเลย กินบ่คะซิมบ่คะ หยิบเลยค่ะหยิบเลย บอกให้หยิบไงคะทำไมไม่หยิบเอาไปเลยจ้าไม่เสียตังค์หยิบสิจ้าเอ้า ข้างล่างนี่ก็เหลือเฟือแล้วค่ะ นี่นะ แค่นี้ก็กินไม่ไหวแล้วอู้บนต้นนู่นอีกนู่นกิ่งดกขึ้นไปนู่นน่ะอู้มีแต่ลูกใหญ่ๆนู่น ใส่ลงไปสนุกกินผลไม้เดี๋ยวก็จะวิ่งไปต้นราสเบอร์รี่ก็สุกแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปเก็บโอ้ดูลูกนี้นี่ มันอยู่เดียวๆอุ้ยสามใบเถา สามใบเถา โอ้ยมาอีหลามา ปะอีหลา ปะโอ้ยรับไหมคะพุ่นนะ พูดอย่างอิ่มแล้วจ้ะทุกคนจ้ะ ไม่ต้องกินข้าวเที่ยงละจอยพอดีเลยกินแต่ผลไม้ช่วงนี้ <laughs> จอยพอดีสตรอเบอรี่ก็ยังเหลือนะทุกคนสุกสุกเรื่อยๆ ซิมบะค่ะ เชอรี่บ่แม่นคน <laughs> ยั่ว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 นี่ อันนี้ยังแดงๆอยู่เนาะ แต่ก็กินเลยจ้ะ ยืนกินก็ได้จ้ะ ยืนกินก็ได้จ้ะ อ้ำ ไปแล้วค่ะอิ่มแล้ว เดี๋ยวเราไปต้นอื่นต่อ <laughs> ป้าทั้งนี้แม่ ตรงนี้แบบสุกเต็มเลยนี่อู้ลูกบักใหญ่นะทุกคนดูข้างบนโอ้โห เพียบ